ที่เห็นไกลๆอยู่นู่นนะครับเป็นพี่สมานนะครับ เตรียมทั้งทำแค่ด้านบนนะครับแล้วก็ เพื่อที่จะเตรียมปลูกผักใหม่นะครับ ไม่เคยหยุดนะครับ เพราะตอนนี้พี่หมานวางแผนที่จะทำ คอกกบด้านล่างด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็น แปลงกบใช่ไหมพี่สมาน แปลงกบอยู่ด้านล่างนะครับ อันนี้ก็จะทดลองนะครับจะทดลอง ที่เก่งแนะนำไว้ให้นะครับว่า เขาจะสามารถช่วยเราได้จริงไหมในการลดปริมาณแมลงนะครับ แล้วก็เขาโตได้จริงไหมในสิ่งที่ผมแนะนำบอกไว้ให้นะครับ ก็คือเดี๋ยวจะทำเป็น คอกนะครับ คอกกบที่ได้ไซส์แล้วนะครับได้ไซส์ปลอดภัยแล้วนะเข้ามาอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็เป็นตะข่ายนะครับด้านล่างก็จะเป็นตะข่ายกันที่ที่ตะข่ายทีนะครับที่เป็น เหมือนไวนิลนะครับแต่ว่าเป็นพลาสติกนะครับ ก็จะกันงูได้นะครับส่วนด้านบนก็จะมีหลอดไฟนะครับล่อแมลงนะครับเพื่อให้แมลงบินผ่าน รูตะข่ายที่มีขนาดใหญ่กว่าด้านบนนะครับแต่กบออกไม่ได้นะครับ ก็จะเข้าไปเป็นอาหารนะครับ เมื่อเกิดแสงไฟนะครับแมลงเข้าไปนะก็มีอาหารให้กบกิน โตครับโตก็เป็นอาหารของคนงานได้นะครับ เป็นการวางแผนแบบ วันต่อวันนะครับแบบช็อตต่อช็อตตามความจำเป็นที่เราจะต้องทำในความไม่พร้อมที่เรามีนะครับแต่ปัญญามีนะครับ ทั้งหมดคือปัญหาเรา สำคัญมากก็คือเรื่องของน้ำแล้งนะครับ อันนี้ก็ ผู้ใหญ่ก็เตรียมอนุมัติให้แล้วนะครับในเรื่องของน้ำนะครับที่จะเข้ามา แก้ไขนะครับทำที่กักเก็บน้ำเพิ่มเติมไว้ในช่วงฤดูกาลแล้งนะครับแล้วก็ จัดการ เกี่ยวกับแท้งนะครับที่จะบำบัดน้ำในเรื่องของน้ำบาดาลด้านบนนะครับขยายแค่นะครับให้สอดคล้องกับแผนการตลาดของพี่สมานที่วางไว้นะครับ เพื่อว่า สิ่งที่คาดหวังคือการให้ชุมชนเนี่ยได้รับรู้ถึงความปลอดภัยในการ บริโภค อาหารอินทรีย์นะครับแล้วก็ เกษตรกรนะครับก็ปลอดภัยนะครับในการที่ใช้อาชีพ ของตัวเองเนี่ยให้ปราศจากเคมีภัณฑ์นะครับ บางอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะครับจากสภาพที่เห็นคือในความไม่พร้อมในความไม่มีหรือว่าขาดเขิน พี่สมานได้ออกแบบปรับเปลี่ยนนะครับ จาก ที่จะต้องเป็นมาตรฐานกลายเป็นว่าไม่จำเป็นต้องเป็นมาตรฐานแต่ต้องให้สวยด้วยใช้ได้ นะครับถ้าเราไม่พอเราก็เสริมเอานะครับเราจะเห็นลักษณะการทำงานที่เรียกว่า พอเพียงนะครับพอเพียงกับภูมิปัญญาพอเพียงกับต้นทุนนะครับ ขอให้ตรงตามวัตถุประสงค์เราใช้ได้จริง สำคัญที่สุดคือหัวใจนะครับหัวใจของคนทำงาน คนทำงานไม่จำเป็นจะต้องสวยหรูในเรื่องของประกาศนียบัตร สำคัญที่ลงมือทำและลงมือทำแล้ว มันใช้ได้จริงพึ่งได้จริงหรือไม่ ติดตามคนคนนี้ไว้นะครับ คนธรรมดาที่เคยป่วยเป็นมะเร็ง ตอนนี้เขาคิดอะไรเขากำลังทำอะไร สมานฟาร์มวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ตอนนี้ผักก็เริ่ม ได้ขนาดที่จะเตรียมออกตลาดแล้วนะครับ คนงานเราก็ยังมารวมกันไม่ได้นะครับเพราะว่า เป็น เรื่องของ ประกาศโควิดด้วยนะครับ นั้นก็ ผักพี่กชกรก็ส่งไม่ได้นะครับเพราะถูกลูกค้าซิลไปก่อนนะครับ ชุดนี้ก็น่าจะยังไม่ทันนะครับมาดูวันนี้นะครับบอกว่า สองสาม วันเดี๋ยวก็คงตัดได้ แต่ก็ยังตัดไม่ได้นะครับ
เช้านี้ผมกับนักไก่นะครับ โกยดินใต้แคร่ผัก เพื่อเสริมดินบนแคร่นะครับ เพิ่มหน้าดินเพิ่มธาตุอาหารในพืชก่อนจะลงรุ่นใหม่นะครับ ใต้แคร่ผักเราก็มีโครงการที่จะเอากบมาเลี้ยงนะครับ ตอนนี้กำลังทำร่องน้ำอยู่ คุณแม่สมจิตหลวงจันทร์อายุเจ็ดสิบแปดปี คุณแม่มีความสุขกับการได้ขายผักอินทรีย์ที่โรงพยาบาลวังโป่ง บั้นปลายชีวิตของแกแล้วครับ แกยังแข็งแรง ไม่เหมือนคนมีอายุทั่วไป